อย่างงี้เขาบอกว่ามีคำถามปกติอะที่อื่นเนี่ยเขาก็ไปดูสถานที่ก่อนเปิดทำไมของเราต้องจองเข้ามาด้วยก่อนอะต้องมีค่าจองอ่ะอันนี้เขาถามมา
คือคืออย่างนี้ฮะต้องยอมรับว่าตั้งแต่เปิดโครงการนี้มาเนี่ยคนเนี่ยจองมาเป็นพันๆคนแล้วครับ
อืม ครับผม
ทีนี้เนี่ยถ้าไม่จองเนี่ยคนอื่นเขาจะจองก่อนแค่นั้นเองครับ
อ่าแค่นั้นเองคุณ
เพราะถ้าอย่างอย่างสมมติพี่คิมจองมาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยฝ่ายออฟฟิศเนี่ยหลังบ้านเนี่ยเขาก็จะได้ไม่รับเจ้าอื่น
อืม อ่าอ่าโอเค
รอให้คุยกับเนี้ยให้มันเคลียร์หรือว่าทำสัญญาเพราะว่าบางที่เนี่ยอย่างที่พี่คิมบอกอะบางที่เนี่ยเคยเจอชนกันเพราะว่าอีกร้านเนี่ยเป็นร้านค้าอยู่แล้ว
อ่า อ่า อืมอืมอืม
แต่อีกที่หนึ่งอ่ะเป็นพื้นที่เปล่าแต่เห็น Renny Express แต่กำลังอยากจะก่อสร้างขึ้นมาอันนี้ทางเราก็กลัวว่าจะไปแย่งกัน
อ่าอ่าอ่า อ่า
เพราะว่าเกิดดันฟุกแล้วติดกันเพราะเราก็เดี๋ยวจะมามามาว่ากันก็จองไว้ก่อนดีกว่า
โป๊ะกันไปดี อ่าคือ หลายๆอย่าง
แต่ว่าถ้าไม่ไม่โอเคไม่เซ็นสัญญาทางเราคืนเงินจองหมดครับทุกรายเราเราไม่ได้อยากมาได้เงินตรง
ครับ จะลงปฏิบัติงาน เนาะ
ตรงนี้ครับมันเดี๋ยวนี้โซเชียลแรงแล้ว
ใช่ไหมหมื่นเดียวเอง
เราจะไปทำหมื่นเดียวแล้วผมต้องเสียชื่อเสียธุรกิจนะ
คือที่ฟังอยู่ตอนนี้หมื่นเดียวนี่คือเป็นเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะ
ใช่ใช่อ่ารู้สึกว่าเดี๋ยวฝ่าย
อ่า
marketing เขาอ่าน่าจะอีกเดือนสองเดือนนี้เขาจะให้จองเป็นแสนแล้วนะครับ
อืม อ่าโอเค
เพราะว่าณณปัจจุบันเนี่ยมันมีร้านค้าที่ทำทำสัญญาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม
กว่าสองร้อยร้านค้าแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
จากเป็นพัน
อ่า
คือที่อีกแปดร้อยเนี่ยที่ที่ไม่ได้เปิดเนี่ยเพราะว่าความไม่เข้าใจอย่างเดียวเลยครับคุณคิมคือไม่เข้าใจในเรื่องของระบบจะมีคำถามก็คือทำไมต้องอย่างนี้ทำไมต้องมีตู้น้ำแข็งทำไมต้องอะไรอย่างเงี้ยครับคือ
เออโอ้โห อ่า คือคือถ้าวิธีคิดอย่างนี้มันก็ไม่รอดเพราะว่าอาจจะรู้สึกว่างานเยอะ
ใช่ ใช่
หรือหรือถ้าถ้าพูดเป็นตรงไปตรงมาคือขี้เกียจขาย <laughs> อย่างเงี้ยคือคือบางทีอย่างเงี้ยเราเราก็ปัดขออนุญาตปัดตกเหมือนกันนะ
อะไรประมาณนั้น ใช่ก็สุดท้ายผมบอกแล้วอยู่ที่ความขยันครับ
ไม่ใช่ว่ารับทุก อ่ามีความขยันนะครับ
คือเราชอบอยู่แล้วเราอะสนับสนุนทุกท่าน
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
ให้มีอาชีพให้มีซูเปอร์มาร์เก็ต
อ่า
นะครับทางเราได้น้อยนิดครับแต่ว่า
อืม
เราก็อยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมพัฒนา
ครับ
ร้านค้า
อืม
ให้ยกระดับให้อยู่ได้นะครับผมตั้งใจนะผมมีความตั้งใจนะแล้วผมคิดว่าผมจะช่วยร้านค้าเนี่ยเป็นหมื่นๆร้านค้าเป็นแสนๆร้านค้า
อืม ครับ
เลยนะผมก็อยากเห็นแบบร้านค้าที่ที่ไม่มีโอกาส
อืม
เอาต้องต้องต้องพูดอย่างเงี้ย
อ่ะ
ที่ไม่มีโอกาสอะได้โอกาสได้ทำให้ร้านตัวเองได้ทำกำไรมากขึ้นได้ความหลากหลายมากขึ้นได้สตังค์เยอะขึ้นนอกจากเงินแล้วส่วนหนึ่งนะครับเราก็อยากเห็นรอยยิ้มของ partner ให้เขาอยู่ได้ในชุมชนของเขาหรือน้องๆหลายท่านที่อยากจะทำธุรกิจก็นี่ก็คือโอกาสของพี่ๆน้องๆที่เอ้ยวันหนึ่งคุณอาจจะมีซูเปอร์มาร์เก็ตถึงร้อยสาขา
ครับ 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 เออ อืม
คนเดียวก็ได้อันนี้ผมก็ดีใจกับเขานะผมสามารถทำให้คนคนหนึ่งมีรอยยิ้มแล้วมีสตังค์ได้เนี่ยมันก็คือความสุขของผมด้วย
แน่นอนเนาะ แฮปปี้ทั้งคู่